สวัสดีค่ะ วันนี้กรรณิการ์ ตุ้มโฮมจะมารีวิวในการทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้จะมี ไข่ต้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ผัดผักใส่ไข่ ผัดผักนะคะ แล้วก็แต่ว่าความอ้วนยังมีไอ้นี่เป็นล้นกระติบอยู่เลยนะคะ วันนี้มาทานข้าวกันเลยนะคะ กับสองสาว พี่โมลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก ทักทายหน่อย ทักทาย FC หน่อย พี่เมจิอะพี่เมจิ โอ้โหโผล่แต่มือ ทานข้าวกันเลยนะคะ
เอาไข่เป็นแบบนี้
มาลุยลุยลุย วันนี้เราต้องผอม ไข่กี่ฟองนี่3 ฟอง
ห้า
4
ห้า ห้า
อ๋อเหรอ
อืม
สรุปแล้วเราจะหารกันยังไงเนี่ย
แม่
มี3 คน
แม่
แม่กี่ฟอง แม่3ลูกคนละ1แล้วกันนะ โอเคไหม ที่จริงเราไม่น่าตั้งชื่อช่องเราว่ากรรณิการ์ ตุ้มโฮมเลยนะ
แม่
เราน่าจะตั้งชื่อว่าครอบครัวโตแว้นไหม เพราะใส่แว้นกันหมดเลย
เราก็ทำไหมล่ะ
แว่น ก็แบบนั้นเขาตุ้มโฮมไม่เหมือนกัน
โอเค เพราะหลักๆแล้วเราเน้นที่ร้านเรา การกินนี้เป็นงานอดิเรกนะคะ แต่ก็สามารถทำให้เรา แฮปปี้ได้ในการทาน ผัดผักใส่ไข่นะคะ ต้มไข่ยั่วๆค่ะ ดูหน้าคนกินซะก่อน เพื่อความสวยงามถอดแว่นอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่เห็น FC เห็น FC ไม่ต้องเสียใจนะคะ สายตาสั้นมองไม่เห็น FC นะคะ แต่ว่า จะทาน ให้อร่อย พี่มาริน เอาหน้าสวยๆเข้ากล้องหน่อยสิลูก โอ้ย เขาจะได้รู้ว่าสวยเหมือนแม่ อร่อย
พอลง
ร้อน <laughs> มีความร้อน ต้องเปิดพัดลมนะคะ
แม่คนอยากกินอ่ะ
มีบ้านที่บ้านนี้มีความสามารถในการกินผัดผัก
ก็มันไม่อ้วนอ่ะ
กับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด จากน้องโมลิน น้องโมลินเป็นคนตำเหรอลูก ใช่
อ่ะก็หนูทำมาตลอดอ่ะ ไม่มีใครทำ
เสน่ห์ปลายจวัก ได้มาจากแม่ล้วนๆ
โอ้น้อย
เอามา
พี่เมย์กินข้าว พี่เมจิกินข้าวติดมือออกกล้องด้วย ข้าวเหนียวติดมือ
โดนบ่นแล้วหนึ่ง
สุดยอดในความอร่อย ตอนกลางวันเราก็จะรีวิวเรื่องผ้ายอมคราม แต่พอเย็นๆมาตกเย็นมา เราก็จะรีวิวเรื่อง การกิน จำแจ่วอร่อยมาก
กินแค่นี้แหละพ่อ
สองมือ
กินโปรตีนเยอะไม่ได้
กลัวอ้วนใช่ไหม
ไม่ เล่นซิกแพค
<laughs> แต่วันนี้ กล้องสวยมาก
เอาไปเลยนะ
แส
นะแสงก็สวยมากทำให้แม่
ง
ดูเพรียวนะ ซ่อมกับบ่วง
คืออะไร
เขาเรียกว่าบ่วง แต่ถ้าซ่อมช้อนช้อนกับซ่อมเป็นของคู่กันแต่ว่าบ้านนี้ ใช้ซ่อมคู่กับบ่วง
ก็หนูใช้ปกติใช้ช้อนกับส้อมไม่มี
ภาษาอีสาน เวลาตักอาหารมันได้เยอะไง อร่อย
กินไม่ลง
ไม่ค่อยกินข้าวช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
ลูกเจ้าค่ะ
มันกลัวอ้วน
มันไม่ได้กลัวอ้วนมันกินแล้วมันจะอ้วน
มันไอปิมอะตอนเปิดเทอม กินยังก็บ่กินไม่แต่หนูกิน ตัดเอา
กินเยอะๆลูกจะได้อ้วนเหมือนแม่ หมดไข่ไปหนึ่งฟองแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไร
เป็นไร
กระเทียม กระเทียม
ผัดผักนัวมาก
กระเทียม
วันนี้วันแรกในการเราเริ่มต้น กินผัดผักไข่ต้ม เพื่อสุขภาพที่ดี ในการลดน้ำหนัก ดูนะคะวันต่อไปเราจะลดได้ไหม
อยากทำนะหนูบอก
พรุ่งนี้เราน่าจะเป็นแบบ พรุ่งนี้นัดกินอะไรนะ
เป็นไง
พรุ่งนี้หนูเรียนพิเศษ
พรุ่งนี้ต้มผัก
ต้มมาม่ากินดีกว่าซื้อมาม่ามาแล้ว
ทำสลัดให้กินเลย
สลัดผักเหรอ
เออมีแค่สลัด
เอาผักสลัดกับ
ข้าวโพด แอปเปิ้ล
ข้าวโพดไข่
เออ แค่นั้นนะ
อยากกินพวกผักมากกว่า
โอเค พี่เมย์ก็ซื้อมา
ผักผลไม้ไม่ไปรับหนูดี
ซื้อมาทำเองเหรอ
หนูไปเรียนพิเศษ
เอาเหรอ
อืม
อร่อย
เอาจริงพี่ขับรถไปจะไม่ขี้เกียจขับไปละ
อร่อย
ไม่
ฮะ
ไปกิน
ทำไงดี ไข่ต้มฟองที่สองนะคะ ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ฉ่ำๆ
อิ่มละ
เหมือนยำไข่อะยำไข่โรงเรียนอะ
ใช่ไหม
ไม่มัน
ไม่อ้วนกินแค่นี้ไม่อ้วนทำยังไงก็ไม่อ้วน
เผ็ด หนูบอกแล้วว่าผัดผักกินเผ็ดไม่ได้
มันไม่ดี
เขาบอก คนอยากลดหุ่นก็กินข้าวแค่ปั้นเดียว
จะเถียง
เท่ากำปั้นเนี่ย แต่แม่กินหลายคำแล้วคงยังไม่ถึงหรอกขอกินอีกสองคำ
วันนี้หนูไปกินส้มตำใช่ไหม
ที่ไหน
อยู่คลองถม แบ่งสี่คนกัน ก็เลยสั่งติบข้าวเขาบอกว่าต้องสองติบเนาะติบหนึ่งก็ใหญ่อยู่นะ
อืม
น่าจะติบละ20อ่ะ หนูกับปิมกินอ่ะหมดปิมอีกปิมหนึ่งนะปิมที่ไปเข้าค่าย
อืม
แคทกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง <laughs> เครื่องติบยังบอกเบิด อันนี้กินแต่ข้าว
มีแต่คนหุ่นเพียวๆนะ
ใครบอก แม่น้ำหนักเท่าไหร่
ไม่บอก เขาถามน้ำหนักหยาบคาย
ไม่ได้ถามใครอยากถามกันเอง
นี่เป็นคลิปแรกที่เรากิน
เราจะไม่มีคลิปต่อไป
เพราะว่ามีคนบอกว่าการกินของเรามันน่ากินน่าจะลงทิป น่าจะ work กว่าการขายผ้าเขาบอก ดูจากหุ่นนะ
เราอิ่มแล้ว
แม่ก็อิ่มแล้ว
<laughs> เราป๊าป๊ากลับบ้าน
คงกินไม่หมดนะคะเพราะว่าถ้ากินหมดนี่สงสัย น้ำหนักเราต้องขึ้น จากการ diet เราต้อง save ตัวเอง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้ากินหมดนี้คงจะอ้วนแล้ว แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ กดปิดค่ะ